คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์หลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ข้าพระองค์หลายจึงไม่กลัวถึงแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป บรรดาประชาชาติก็อลหม่าน และราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลน พระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงแผ่นดินโลกก็จะละลายไป พระเจ้าจอมโยธาสถิตกับข้าพระองค์หลาย พระเจ้าของอิสราเอลเป็นที่ลี้ภัยของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่พระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก โดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตา พระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับข้าพระองค์หลาย พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เป็นจริงตามพระดำรัสของพระองค์ บุคคลที่ไม่เคยฟังเสียงครู ไม่เอียงหูให้แก่ผู้สั่งสอน บุคคลเหล่านั้นจะล้มละลายสู่ความพินาศ ขอบคุณพระเจ้าที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระตุ้นจิตสามัญสำนึกของข้าพงหลาย ให้มีความกระตือรือร้นในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อทุกๆคนที่เชื่อฟังจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ พร้อมกับนำสิ่งที่ได้รับมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งก่อให้เกิดเป็นการแบ่งปันคำขอบคุณพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เมื่อประชากรของพระองค์ขาดวินัย ไม่ตั้งใจจริงในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ ตามจิตใจที่ล่อลวง ซึ่งได้มุ่งชักนำให้ข้าพงหลาย เข้าไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับการงานของเนื้อหนัง ทำบาปซ้อนบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ซึ่งเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย กลายเป็นคริสเตียนที่หวานในย่านของเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ได้ส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตาย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลาย ที่จวนจะล้มละลายสู่ความพินาศนั้น ขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ดีแล้วที่ข้าพงหลายทุกข์ยาก เพื่อข้าพงหลายจะได้เรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนและทรงช่วยขยายความคิดเพื่อข้าพงหลายจะได้เข้าใจและเข้าถึงแก่นแห่งความจริงในพระวจนะของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งมากกว่าที่เป็นอยู่ ขอให้คริสเตียนไทยทุกคนมีความรู้ของพระเจ้า มีใจกล้าในการสอนในการประกาศเป็นพยาน ตลอดจนสร้างสาวกตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงวิกฤตของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลายฉวยโอกาสทั้งในการหว่านและการเก็บเกี่ยวฝ่ายวิญญาณ ผ่านการใช้โซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook ไลน์ YouTube เพื่อขยายอาณาจักรปุริตของพระองค์ไปทั่วผืนแผ่นดินไทย จนสุดปลายแผ่นดินโลก ขอทรงประทานสติปัญญาความรู้และความสามารถในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ให้เกิดผลเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน